มาลอยกระทงที่วัดนิมครับวันนี้ครับผม วัดนิมมานรดีก็จะอยู่ติดกับริม คลองภาษีเจริญนะครับผมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ พระภาษีสมบัติบริบูรณ์ เจ้าสัวยิ้ม เจ้าภาษี ผินเป็นแม่กองขุดคลอง โดยใช้วิธีการหักเป็นภาษี ฝิ่นพระราชทานเป็น ค่าจ้างแก่ กรรมกรชาวจีนนะครับผมพระราชทานนามว่าคลองภาษีเจริญนะครับ จุดธูปเทียนนะครับผมลอยกระทงนะครับ บูชาพระแม่คงคาครับผม คิดดีทำดีครับผมและสิ่งดีๆจะเข้ามากับ ชีวิตของเรานะครับผม ลอยกระทงวัดนิมมานรดีครับผม ขอมีความสุขความเจริญครับผม มีแต่สิ่งดีไหลมาเทมาเข้ามาหาชีวิตครับ ขอทุกคนมีความสุขความเจริญครับผมลอยกระทงด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันเลยนะครับวันลอยกระทงขอให้ทุกคนมีความสุขกันเลยครับ ให้อาหารปลาด้วยกันเลยนะครับ
เที่ยวละเมอไหม
ขอให้มีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บนะครับผม
เยอะปลาหมึก
เราก็ลอยกระทงเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้เราลอยกันที่ วัดนิมมานรดี คลองภาษีเจริญนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเฮงๆปังๆมีความสุขในวันลอยกระทงนะครับผมและทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ